สวัสดีค่ะลุงแอด วันนี้หนูจะพาลุงแอดมาเที่ยวที่บ้านของหนู ที่บ้านของหนูมีเรื่องราวและสถานที่ที่น่าสนใจ ตามหนูมาเลยค่ะลุงแอด
บ้านหนูอยู่ที่ตำบลควนชุม อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะลุงแอด สิ่งที่หนูและชาวชุมชนภาคภูมิใจมากที่สุดอย่างหนึ่งก็คือที่นี่ค่ะ สวนป่าแห่งการเรียนรู้ ที่นอกจากจะเป็นที่พักผ่อนของคนในชุมชนแล้ว ยังเป็นที่ที่ชาวบ้านมาหาสมุนไพร เรียกได้ว่าที่นี่คือตู้ยาและตู้เย็นของชุมชนเลยค่ะลุงแอด
เด็กๆประถมเนี่ยเขาจะเริ่มจากการปลูกผักสวนครัว ที่บริเวณโรงเรียนแล้วก็มาแหล่งน้ำแหล่งน้ำใกล้ๆโรงเรียนเนี่ยที่โรงเรียนก็จะมีสระน้ำอยู่เขาก็จะมาเก็บขยะบางทีผู้ปกครองหรือว่าเด็กเล็กๆเนี่ยก็ทิ้งขยะเด็กพวกนี้ก็จะมีจิตอาสานะคะเก็บขยะขึ้นเพื่อไม่ให้น้ำเสียนะคะเหล่านี้เป็นต้น
ทั้งที่แขนขายังคงยืนหยัด วัน
นี่แหละค่ะชีวิตในชุมชนที่แสนจะอบอุ่นของหนู และหนูบอกเลยค่ะว่าหนูภูมิใจกับทุกสิ่งทุกอย่างในตำบลของหนูจริงๆค่ะ
เห็นน้องๆเยาวชนมีจิตใจรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในตำบลของน้องๆเช่นนี้ลุงแอดก็ดีใจนะครับและก็อยากเชิญชวนน้องๆให้ช่วยกันเขียนเรียงความดีๆเกี่ยวกับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมในตำบลของหนูส่งมาประกวดกันนะครับ